สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับอาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึกค่ะ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วค่ะ เย้ เก้าแล้วเชียวใกล้จะสิบแล้วนะคะ ผู้ช่วยก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นจะก่อนจะเข้าเรื่องก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องๆทุกคนเลยที่ร่วมกันเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ เอ่อ ผู้ช่วยได้อ่านนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นกำลังใจมากๆที่จะทำคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงน้องๆที่เข้ามาช่วยแชร์นะคะ เอ่อ รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำสิ่งนี้ออกมาคืออาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึกนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจค่ะ และสำหรับใน อี พี ที่เก้า นี้นะคะ ผู้ช่วยก็จะมาพูดถึงเรื่องที่น้องๆรู้สึกกังวลมากๆเลย นั่นก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ และถ้าจะให้พูดถึงนะคะ เรื่องของการไม่มั่นใจในตัวเอง หรือเรื่องของความมั่นใจนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับวัยรุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าผู้ช่วยก็เคยเป็นเด็กไม่มั่นใจมาก่อนนะคะ มันไม่มั่นใจในหลายๆเรื่องหลายๆเหตุผลเลยประกอบกันหล่อหลอมเป็นตัวเราในเวลานั้นนะคะ คราวนี้เนี่ยความมั่นใจมันมาจากทัศนคติภายในนะคะ มันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆเลยในการที่จะอธิบายหรือว่าถ่ายทอดความรู้สึกหรือพูดถึงในเรื่องส่วนตัว เพราะว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องความไม่มั่นใจเนี่ยมันอาจจะพูดถึงเรื่องมุมอ่อนแอ บางคนอาจจะรู้สึกมันเป็นมุมอ่อนแอ หรือว่าบางครั้งก็รู้สึกเป็นมุมที่น่าเขินอายอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องพูดถึงตัวเองด้วยความไม่มั่นใจเนี่ยเราอาจจะไม่กล้าพูดมันออกมา เราอาจจะไม่ไม่กล้ายอมรับมันในขณะที่เราวัยเท่านี้ ในวัยเท่าที่ เราจะต้องเตรียมตัว Auditions มาอาจจะแบบสิบต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยก็เลยหยิบ ประเด็นนี้ขึ้นมามาแบ่งปันเพื่อให้อาจจะเป็นเป็นแนวทางให้น้องๆได้พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนทัศนคติใหม่เกี่ยวกับเรื่องของความไม่มั่นใจค่ะ ค่ะ แล้วผู้ช่วยนะคะก็จะมาพูดถึงสาเหตุนะคะ ที่ทำให้น้องๆรู้สึกนะคะ มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้น ผู้ช่วยลองวิเคราะห์นะคะ จากสิ่งที่ผู้ช่วยเป็นเองในวัยรุ่นนะคะ จนมาถึงปัจจุบันที่ยังทำงานอยู่เนี่ยก็จะมีปัจจัยหลักๆอยู่สามอย่างนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจค่ะ สาเหตุนะคะที่ทำให้เราขาดความมั่นใจนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ วิธีคิดค่ะ วิธีคิดต่อตัวเองแล้วก็วิธีคิดต่อผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เราไม่มั่นใจค่ะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ความรู้สึกไม่พร้อมทางความสามารถค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามค่ะ มีคนบั่นทอนใจค่ะ แล้วทั้งสามข้อนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจมากๆเลยค่ะ และผู้ช่วยก็จะมาเข้าข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือวิธีคิดค่ะ วิธีคิดนะคะ เป็น mindset อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ เพราะบางครั้งเราก็มักจะเผลอนะคะ ชอบคิดถึงตัวเองไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะแบบคิดแบบว่าเราไม่เก่ง เราขี้อาย เราทำไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยน้องๆควรจะใช้วิธีสะกดจิตตัวเองค่ะ สะกดจิตก็คือแค่ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสมากๆอยู่กับสิ่งที่เราทำนะคะ อย่าไปกังวลแล้วก็ไปคิดแทนกรรมการนะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะ Auditions เราจะมีความคาดหวังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะคิดแทนกรรมการค่ะว่าเขาจะชอบเพลงนี้ไหม เขาจะชอบลักษณะเราไหม เขาจะชอบวิธีแต่งตัวเราไหม อย่าไปกังวลแทนกรรมการนะคะ เพราะว่ากรรมการเองก็ไม่รู้ได้เลยค่ะว่าวันนี้กรรมการจะเจอใคร อาจจะไม่เจอใครเลยใน Auditions รอบนี้ หรือว่าอาจจะเจอน้องๆบางคนที่เก่งมากๆเหนือความคาดหมายนะคะ และผู้ช่วยนะคะก็อยากจะให้น้องๆลองปรับวิธีคิดใหม่ค่ะ เราคิดซะว่านะคะ เราจะตั้งใจทำสิ่งที่เรารักเนี่ยแค่ หนึ่งถึงสาม นาทีเท่านั้นเองในตอนที่เราอัดวิดีโอคลิปส่ง Auditions นะคะ เราจะตั้งใจทำมันให้ดี เพราะว่าใน หนึ่งถึงสาม นาทีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลก็ได้ เพราะฉะนั้นขอให้โฟกัสและตัดสิ่งรบกวนรอบข้างออกไปค่ะ และในข้อที่สองนะคะก็คือความไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองค่ะ ข้อนี้ค่ะจะเป็นข้อที่น้องๆก็กังวลมากๆอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าก็จะมีหลายๆคนที่เตรียมพร้อมนะคะ รู้ตัวเองมานานแล้วว่าตัวเองอ่ะอยากจะเป็นศิลปินเกาหลีนะคะ หรือว่าเป็นศิลปินของประเทศไหนก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะ Auditions ก็คือเตรียมทั้งทักษะทุกๆด้านมาแล้วนะคะ หรือว่าเคย Auditions มาด้วยซ้ำก็มีประสบการณ์มาแล้วก็ถือว่ามีความพร้อมมาก่อน แต่ว่ามีน้องอีกหลายคนเลยที่ว่าไม่เคย Auditions เลยนะคะ อาจจะเป็นครั้งแรกที่กำลังจะ Auditions เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยไม่มั่นใจ เพราะว่าในคุณสมบัติของค่ายที่กำหนดมาค่ะ ก็จะมีหลายๆข้อที่ยากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติ part ร้องบางทีเราก็ไม่เคยตั้งใจจะร้องเพลงจริงจังมาก่อน ไม่เคยฝึกเต้นหลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวนี้ก็มี part แรปด้วยนะคะ ก็เป็นความยากเพิ่มขึ้นมา รวมไปถึงทักษะด้านภาษาด้วย เพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดทุกภาษาที่จำเป็นต้อง Auditions ใช่ไหมคะ พอถึงเวลาเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย มันก็อาจจะกระชั้นชิดมากเกินไป หรือว่าในวัยแบบน้องๆก็ไม่ใช่ทุกคนที่เก่งภาษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เรากังวลด้านนี้ค่ะในการ Auditions นะคะ ค่ายเขาก็ต้องการเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่นะคะ ถ้าเขาต้องการคนที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ จริงๆที่ค่ายเขาก็คงจะมีเยอะมาก เพราะว่ามีเด็กที่ฝึกอยู่กับเขาจำนวนเยอะมาก แล้วก็เก่งทุกคนเลย ทั้งเก่งร้องเต้นครบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าค่ายต้องการคนที่อยู่ในค่ายอยู่แล้วเนี่ยเขาคงไม่ทำการ Auditions เพราะการ Auditions คือการเฟ้นหาคนที่มีออร่าที่จะเป็นศิลปินนะคะ คนที่ มีเอกลักษณ์โดดเด่น แล้วก็เป็นคนที่มีแนวโน้มนะคะ ที่จะพัฒนาได้ให้อยู่ในระบบของ trainee ต่อไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆมั่นใจ ผู้ช่วยก็อยากให้น้องๆเริ่มต้นฝึกฝนนะคะ ตามคุณสมบัติต่างๆที่เขากำหนดไว้นะคะ ผู้ช่วยเคยทำไว้ อี พี หนึ่งนะคะ เป็น อี พี ที่แนะนำค่ะว่าเราควรเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ ในการออดิชั่นลองกลับไปย้อนชมได้ เราจะได้มีความพร้อมในวันออดิชั่นนะคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อที่สาม เป็นสาเหตุสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ นั่นคือมีคนมาบั่นทอนใจเราค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนี้นะคะ จริงๆเป็น ผลกระทบมาจากรอบข้างนะคะ ภายนอก แต่ว่ามีผลต่อจิตใจรุนแรงนะคะ ทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจไปเลยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เขามาพูดนะคะ ต่างๆนานาบางทีเราก็เตรียมตัวมาพร้อมแล้วนะคะ คือฝึกมาทุกอย่างตามที่คุณสมบัติค่ายกำหนดนะคะ เอ่อ แล้วก็บางคนก็มีประสบการณ์ออดิชั่นมาแล้วด้วย จริงๆเราพร้อมแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องการคำแนะนำหรือไอเดียเพิ่ม หรือเรา เราอยากจะใช้พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยแสดงความสามารถให้คนอื่นได้ชมเนี่ย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขา reaction กลับมากับเราเนี่ย บางทีมันเป็นคำพูดแบบตำหนิติเตียน โดยที่ไม่ได้มีคำแนะนำให้เราไปพัฒนาต่อเลยนะคะ หรือว่าบางครั้งก็แสดง action แบบหัวเราะเยาะ หรือว่ามีการเปรียบเทียบเรา เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะ คือสิ่งที่ทำให้เราจิตใจหม่นหมองนะคะ เราจงอย่าได้โฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นค่ะ เราใช้เวลาของเรานะคะ กับการฝึกฝนเตรียมตัว เราอยากจะทำให้เขาดู แสดงให้เขาเห็น แล้วถ้าเขามี feedback ที่ไม่ดีมันเป็น มันเป็นสิทธิของเขาค่ะ ที่เขาจะแสดงความคิดเห็น เชื่อว่ามีหลายๆคนที่ชมและให้กำลังใจ แล้วก็มีอีกหลายคนที่อาจจะตำหนิหรือพูดในกับเราในทางที่ไม่ดีนะคะ ทำให้เรารู้สึก เสียความมั่นใจ แต่ว่าอย่าไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ได้ยินได้ค่ะ แต่แบบอย่าแคร์มันมากนะ เพราะว่าถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรากำลังทำสิ่งที่เรารัก และเรารู้ด้วยว่า กติกาของค่ายบางครั้งมันก็มีอายุที่กำหนดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำในตอนนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ทำในอนาคตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจง อย่าไปโฟกัสในเรื่องของคนอื่นที่พูดไม่ดีกับเราค่ะ จงโฟกัส กับสิ่งที่เราต้องทำ ถึงมันจะรู้สึกแย่ แต่อยากให้ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ ผู้ช่วยนะคะก็ไม่อยากให้น้องๆนะคะ รู้สึกเสียใจ แล้วก็เสียน้ำตากับสิ่งที่อธิบายไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบแบบเรา เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆอย่าร้องไห้กับสิ่งเหล่านี้ อยากให้น้องๆเนี่ยเก็บน้ำตาไว้กับความภูมิใจเมื่อมันประสบความสำเร็จ ถึงแม้มันจะใช้เวลานานนะคะ แต่ว่าตรงนั้นจะเป็นบทพิสูจน์ค่ะว่าเราทำมันได้ มันใช้เวลาแต่ว่า มันจะส่งผลในระยะยาวว่านี่คือสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำมันค่ะ แล้วผู้ช่วยนะคะก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ หากน้องๆยังถูกกดดันอยู่นะคะ จากสิ่งที่เขาพูด น้องๆลองชวนเขาค่ะ บอกว่าไหนลองลุกเต้นให้ดูหน่อยซิแบบที่เราเต้น ไหนลองร้องแบบสิ่งที่เราร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม ถ้าสมมติว่าเขาทำได้แล้วทำได้ดี เราต้องตบมือให้เขานะคะ แล้วเราก็น้อมรับสิ่งเหล่านั้นนะคะ มาพัฒนา อันนี้ถือว่าเป็นเด็กฉลาด แต่ถ้าปรากฏว่าเขาทำไม่ได้ในแบบที่เราทำ จงรู้ไว้ค่ะ ว่าน้องๆเก่งแล้ว เก่งกว่าเขา คิดแค่นี้เองนะคะ ขอให้น้องๆนะคะ ปรับวิธีคิดใหม่ค่ะ น้องๆจะได้มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ช่วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้น้องๆนะคะ ประสบความสำเร็จ และก็มีความสุขในการออดิชั่นทุกๆรอบเลย ผู้ช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ะ และถ้าน้องๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของอาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึก อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกรังนะคะ และร่วมกันแชร์วิดีโอนี้ออกไป เพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนที่เตรียมตัว Auditions ขอให้เตรียมตัว Auditions อย่างมั่นใจค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะว่า อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี ของอะไร ขอบคุณที่ติดตามชม อี พี นี้ค่ะ ขอให้มีความมั่นใจมากๆนะคะ บ๊ายบาย